ครับตอนนี้เราก็ได้นำ หยวกกล้วยที่เราได้ปั่นแล้วตากแห้งนะครับเอามาโรย โคนต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ ในที่แจ้งนะครับ เนื่องจากว่า เราต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหลายวันไม่มีคนอยู่บ้าน เราก็จะใช้วิธีนี้ไว้นะครับ แล้วก็ อันนี้เราโรยไว้ล่วงหน้า 2-3 วันนะครับ เพื่อที่รดน้ำให้ชุ่มนะครับก่อนเดินทาง นะครับ เดี๋ยวหลังจากเราเดินทางกลับมาแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งว่า ต้นไม้ที่เราโรย หยวกกล้วย บดตากแห้ง แล้วยัง มีสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำขึ้นมาเพื่อ รักษา น้ำไว้ให้ต้นไม้ซึ่งอยู่ใน พื้นที่โล่งของบ้านนะครับ เราเดินทางไปต่างจังหวัดหลายวัน นะครับ เราก็ใช้วิธีการนี้ มาตลอดนี่ก็มาเอามาแบ่งปันให้เพื่อนนะครับ ที่นำไปใช้นะครับ
ครับ <coughs> หลังจากที่ผ่านไป7วันนะครับเนี่ย มาดูว่า ดินยังชุ่มชื่นอยู่เนื่องจากว่า วันที่7นะครับเมื่อวานนี้ เรากลับมาว่าโชคดีว่าฝนมันตกนะครับ เลยทำให้ดินนั้นมีความชุ่มฉ่ำครับแต่ว่า7-6 วันก่อนหน้านั้นฝนไม่ตกนะครับ แต่ว่าต้นไม้เราก็ยัง ชุ่มชื่นอยู่ครับ วันนี้ก็เลยจะมา หลังจากที่เราใช้นะครับ หยวกกล้วยนะครับ กลบหน้าดินไว้ นะครับ ก็ครบไป7วันนะครับเพราะว่าเราเดินทางไป7วันนะครับก็เลยทำให้ไม่รดน้ำ ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับ เราก็จะมา เติมดินนะครับอันนี้ก็เป็นดินนะครับดิน นะครับ อันนี้ก็เป็นดินที่เราได้ นี่ก็เป็นดินที่เราได้ ร่อนไว้นะครับ เป็นดินที่เราร่อนไว้นะครับนี่ดินร่อนไว้เพราะว่า เราจะได้ดินเหลือนะครับดินที่เป็นดินเก่านะครับที่เราเคยปลูกต้นไม้แล้วเราก็มาร่อนแล้วเก็บไว้ นะครับอันนี้ก็อาจจะแห้งสักนิดหนึ่งนะครับเราก็จะมา เอามาใส่ในต้นไม้นะครับที่เราได้เราหยวกกล้วยใส่ไว้นะครับมาใส่ นะครับ ก็ทำเป็นปุ๋ยไปเลยครับทำเป็นปุ๋ยไปเลยนะครับ อันนี้อาจจะแห้งนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นดินที่เราร่อนมานะครับแล้วก็เอามาโรยบนหยวกกล้วย ที่เราได้โรยต้นไม้ไว้นะครับ ก็เป็นปุ๋ยครับ ตอนเย็นเราก็จะรดน้ำนะครับพรุ่งนี้เช้าเราก็ จะใช้ฮอร์โมนไข่นะครับรดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือเราการนำเอาของเหลือใช้นะครับเอามาเป็นประโยชน์ในการปลูกผักปลูกพืชนะพืชผลไม้ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ